มองไปดูข้างบนครับพี่น้อง โอ้ฟักแก่ครับพี่น้อง ไอ้ยังหลาย นี่ครับพี่น้องได้แล้วครับ ว้าวฝักกระถินแก่ๆเลยครับพี่น้องกำลังกินเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีรปภ.เช้าครับเอ้ยไม่ใช่ยามเช้าครับ <laughs> นี่ต้นกล้วยนะครับพอดีเมื่อกี้ไปตัดต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยที่เราได้ตัดเครือออกไปแล้วนะพี่น้องนะครับ นี่ครับต้นตรงนี้ครับ ก็ยังมีอีกต้นหนึ่งที่กำลังจะออกหัวปีนะครับ ส่วนต้นนี้ นะครับ ก็มีเครืออยู่นะครับ ครับพี่น้อง ที่นี่ครับ กระถิน นะครับกระถินบ้านเรานะครับไม่ใช่กระถินยักษ์นะครับ มองไปดูข้างบนครับพี่น้อง โอ้ฟักแก่ครับพี่น้อง ไอ้ยังหลาย เดี๋ยววันนี้ต้องตัดลงจักหน่อยครับเอาไว้กินกับน้ำพริกนะครับไว้กินโรยกับส้มตำหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดกระถินกันครับเคลียร์พื้นที่ด้วยเพราะว่า เดี๋ยวใบก็จะหล่นไป ข้างบ้านเขานะครับทั้งนั้นนะครับ เก็บกระถินกันครับพี่น้อง ตัดให้แตกใหม่ดาเนาะพี่น้องเนาะ ชมกันครับ อันนี้ไม่มีฟักนะครับเดี๋ยวเราเก็บยอด ไปกินก็หอยนางรมนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องได้แล้วครับ ว้าวฝักกระถินแก่ๆเลยครับพี่น้องกำลังกินเลยครับพี่น้อง ก็ยังเหลืออีกหลายนะครับ ยังเหลืออีกหลายเลยครับ ตัดให้หมดพี่น้อง
Oh, come on.
นี่ครับจะได้แตกใหม่ จะได้ให้แตกใหม่พี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ ฝักกระถิน หลายอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวจะได้ยอดด้วยนะครับ นี่โล่งเลยครับที่นี่ ฮ่อฮ่อฮ่อ ถามว่า เอาไว้ทำไมกิ่งหนึ่งนะครับ เอาไว้ให้คนถามครับ นะฮะอันนี้เราก็โล่งไปแล้ว เมื่อกี้มีเครือตดหมาด้วยนะครับ ที่อยู่ใต้ต้นมะนาวก็เลื่อยขึ้นมา ดึงมากิ่งหนึ่งเมื่อกี้โอ้ดอกมะนาวร่วงมืดนะครับพี่น้องไม่เป็นไรครับ ต้นนี้ยังมีอยู่ครับมะนาวนี่ครับยังหลายอยู่ครับต้นนี้ ก็ได้เคลียร์ ต้นกระถินเดี๋ยวเราก็ไปเก็บฟักกันนะครับเก็บฟักเก็บยอดนะครับไว้จิ้มน้ำพริกนะครับพี่น้อง อันดับแรก <laughs> ต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนครับต้นกล้วยที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ที่ผมบอกครับนี่ครับเครือตดหมาครับพี่น้อง กินนี่สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเรา มานั่งเก็บฝักกระถินกันครับตรงนี้นะครับ ใต้ซุ้ม มัลเบอรี่ครับพี่น้อง นี่โอ้โห นั่งใต้ซุ้มมัลเบอรี่ครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลากกระถินจากตรงนู้นนะครับมานะครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตัดออกมาเลย เอาไว้กิน กับส้มตำนะครับโรยส้มตำนี่ นะครับ หน่วยกระถิน นะครับส่วน ยอดนี่ก็ได้ไว้กินกับน้ำพริกปลาทูนะครับห่อให้สุดยอด พี่น้องแก่เบิ้ง ยังไม่แก่เบิ้งนะครับก็ คัดเอาแล้วกันนะครับพี่น้องครับ ได้หลายอยู่ครับ เต็มต้นนั่นแหละครับพี่น้อง อันนี้มียอดไหมนะตรงนี้ไม่มียอดแล้วครับเดี๋ยวค่อยเอากิ่งใหม่นะครับพี่น้องครับ งั้นเอาฟักแก่ไปก่อนนะครับ ยอดก็ค่อยๆดูทีหลัง ครับ ตัดลงมาแล้วสงสัยเหี่ยวมันละยอด <laughs> นะครับ ก็ว่ากันไปครับคัดๆเอาแล้วกันครับพี่น้องครับ นะ โอเคหมดแล้วกิ่งนี่ ละผ่านไปหนึ่งกิ่งครับผม มาแล้วครับ อันไหนแก่เกินอย่างนี้นะครับนี่ สีน้ำตาลน้ำตาลเราก็ไม่เอานะครับมันจะขิวนะครับ ก็เอาเฉพาะ ที่ยังเขียวๆอยู่นะครับ อันนี้เป็นกระถินบ้านนะครับพี่น้อง กระถินบ้านนะครับก็ จะฟักเล็กๆป้อมๆนะครับถ้ากระถินยักษ์ก็จะใหญ่ๆแล้วก็ยาวเป็นคืบเลยนะครับ อันนั้นจริงๆแล้วก็รับประทานได้นะครับแต่บางคนเขาบอกว่า รับประทานไปแล้วปวดหัวนะครับสำหรับ กระถินที่เป็นกระถินยักษ์นะครับพี่น้อง นี่ พูดถึงกระถินยักษ์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ เขาจะปลูกไว้เพื่อเป็นอาหารสัตว์นะครับโดยเฉพาะพวก แพะ นะครับ พวกแพะพวกแกะพวกแงะนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ พวกแพะพวกแกะนะครับพี่น้องเขาก็จะกินนะครับ เอาแล้วครับพี่น้อง สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดครับ โอ้โหได้หลายคือกันนะครับนี่ เดี๋ยวอย่างไรแล้วนะครับก็ต้อง เอาไปให้ท่านแม่นะครับพี่น้องเอาไปให้ท่านแม่เพราะว่าบ้านท่านแม่นะครับก็จะมีน้ำพริกนะครับติดบ้านไว้เป็นประจำนะครับ <laughs> ท่านแม่ก็ชอบ มาเก็บ กระถินกับบ้านผมนะครับ นี่ครับ หมดแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างก็จะแกะแล้วก็ใส่กระปุกไว้นะครับสำหรับเม็ดนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ มีทั้งยอดด้วยนะครับแล้วก็ ฝักกระถินนะครับ เทียบเลยครับพี่น้องครับ ฮ่าฮ่า ครับพี่น้องครับ ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่กระถินเรานะครับพี่น้อง ได้ทั้งยอดได้ทั้งฝักนะครับ เมื่อกี้เห็นเต็มนี่เลยใช่ไหมครับพอดี เอาไปให้บ้านท่านแม่กับพี่สาวนะครับ ไปแล้วแล้วก็ส่วนฝักนี่ก็แบ่งไปให้พี่หมูนะครับหลังบ้านนะครับ กระถินบ้านนะครับ อร่อยมากนะครับมันๆโดยเฉพาะยอดเนี่ยหวานเชียวครับพี่น้อง นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องท่านใดที่ถูกอกถูกใจนะครับก็ฝากนะครับ กดกระดิ่งถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ดาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้ากับบ้านสวนไชยภัทรครับ วันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you.